ขวาพร้อมนะครับ ซ้ายพร้อมนะครับ
ครับ
เริ่มครับ
โดนก่อนเลยครับไม้แรก กระพงอะดิ อุ้ยหลุดโอ้ย เย็ดเข้เดี๋ยวพี่โทษ มาแล้วตัวแรกกู อะไรครับเนี่ย ถึงฝั่งอยู่แล้ว
ขวามาตัวนะขวาใกล้ๆมาตัวนะ
ซ้าย อย่าหลุดอีกเลยนะครับ โอเค
ตัวเมื่อกี้หลุดเหรอพี่
หลุดครับหลุดครับ เอ้ยเต็มหน้าทีเนี้ย
ตกใจครับ
โอ้ยหลุด เอาอยู่นี่วะเอาอยู่นี่วะ ย้อนเฉยเลย โอ้โหเหยียดเป็ด ว่าแล้ว หลุดตัวที่3โอ้ยกดไม่ทันขอบคุณครับ เดี๋ยว หลุดพอดีโอ้โห มาดิ ขอยื้อขอโทษนะขอโทษได้แล้ว โอ้ย นี่ ลืมกดกล้องเลย เสียวหลุดอยู่ข้างหน้า นี่ทุกคน โดนแล้วรอดแล้ววันนี้ นี่ รอดเฉยไปลุยกันต่อ รอดหนึ่งนะครับรอดอยู่นะปลากระพงกับปลาเก๋าตัวนึงครับ ดูปลาเก๋า เดี๋ยวเจอกันนะครับใครสนใจก็มาที่บ่อแอเรียได้ครับติดต่อที่บ่อ 7แอเรียเลยนะครับ เจอกันครับ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้กับทริปในส่วนของปลาเก๋าปลากระพงนะครับวันนี้ก็ พลาดตั้งแต่เช้าเยอะมากนะครับพลาดไป4ตัวนะครับโอกาสกัดเยอะนะวันนี้แต่เราทำพลาดเองนะครับก็หลุดอย่างเดียวนะจะถึงฝั่งแล้วประมาณ 3-4 ตัวนะ เสียดายนะครับถ้าไม่พลาดนี้ก็ได้ประมาณ6ตัวนะครับ เสียดายวันนี้ก็ถือว่ากัดดีนะ ก็ค่าคันถูกๆนะครับมาที่บ่อแอเรียนะครับก็ครั้งที่2นะประสบการณ์ของเรานะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตกกระพงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปลาเก๋าไม่ค่อยได้มีประสบการณ์นะก็มาฝึกวิชาปลาเก๋าปลากระพงน้ำเค็มนะครับก็วันนี้ก็ถือว่า ปลากัดดีนะแต่เราพลาดโอกาสเองนะครับเราทำเสียโอกาสเองนะครับก็คือไม่ได้ตัวนะหลุดเสียดายครับก็วันนี้จบไปที่ปลาเก๋าตัวหนึ่งปลากระพงตัวหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวไม่ใช่ปลาเก๋าปลาหมอนะ ปลาหมอ1ตัวนะครับแล้วก็ปลากระพง1ตัวก็ถือว่ารอดแห้วไปนะครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะไปทริปในส่วนของปลากดคังนะครับเจอกันครับขอบคุณครับ